รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมายแต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปีมนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส Davinci เกมถอดรหัสมาแล้วครับวันนี้เราจะมาถอดรหัสไปกับคุณเอ๋ยแชมป์สิบสองสมัยกันต่อที่ตอนนี้มีคะแนนเท่ากับผู้ท้าชิงครับไปชมกันว่ารหัสต่อไปนี้ใครจะชิงคะแนนไปได้ครับ
สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เบื่อ เหนื่อย เบื่อ เหนื่อย เบื่อ เหนื่อย เบื่อ เหนื่อย
เบอร์สองค่ะทีมซิลค่ะ
เบื่อ
มาบ่อยมากๆ
เหนื่อย เบื่อ เหนื่อย เบื่อ เหนื่อย
ไม่ได้
อีกแล้วค่ะหยกคะถอดรหัสว่าอะไรคะสองพยางค์นี้
ซาเล้งค่ะ
ซาเล้ง รับไปอีกหนึ่งพันครับ
อ๋อนี่ไม่ต้องเบื่อไม่ต้องเหนื่อยนะคะเรามอบดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำสองเท่านะคะเพิ่มประโยชน์ทุกวันดีทุกวันให้ไปอีกหนึ่งเซตจ้า
เบื่อเหนื่อยเบื่อก็คือเซ็ง
เสก
เหนื่อยก็คือล้านะฮะ เซ็งล้าพ้วนกลับเป็นซาเล้งเลยทันที เสียไปอีกแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงยังเสมอกันอยู่ครับผมที่ ห้าพัน ทีนี้รวมกันก็คือ หนึ่งหมื่น ถ้าไม่ปล่อยหลุดไปใครชนะก็ได้ หนึ่งหมื่น อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ลงมาก่อนครับคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง ซึ่งถ้าปล่อยหลุดไปจะทำให้ทั้งคู่เหลืออยู่ สามพัน นะครับไปได้อีก สองข้อ ดาวินชีขอ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
หมายเลขสิบสองค่ะประทีปซิลค่ะ โอ้โห
เอ๋ยครับ
ลำมะนาค่ะ
รัมมนา ถูกต้องครับผม ภาพแรกคือรานะฮะรอสระอามีวงกลมข้างบนก็เป็นรำภาพที่สองมะนาวนะฮะแต่ภาพสุดท้ายบอกไม่เอาวอแหวน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเหลือแต่มะนารำมะนาไม่ยากพุ่งพร้อมกันเลย น่าเสียดายจริงๆแต่อย่างที่บอกใครได้ไปขึ้นนำน้องเอ๋ยขึ้นนำ เจ็ดพัน ต่อ สามพัน ครับ
และเขาคิดได้พร้อมกันเลยนะคะเมื่อกี้มันเฉือนกันแบบนิดเดียวจริงๆ
นิดเดียว
ไปพร้อมกันเลยค่ะ
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นคุณตูนเนี่ย
ค่ะเสร็จไปแล้ว
เอ๋ยไม่ได้กินหรอกครับผม
<laughs> แค่หันไปก็ถึงแล้วคนอะไรนะคะ
ใช่ พี่รี่เกือบไปแล้วเมื่อกี้ก็แบบ
นิดเดียวเองรี่
ผมชอบมากแบบหน้าเขาแบบอินกับแบบ
นิดเดียวนิดเดียว
ตอนกด แต่มันไม่ทันนะสิ เราเหลืออยู่ สามพัน เขามี เจ็ดพัน กลยุทธ์ คือยังไง
ขอหนึ่งพัน
โอเคชัดเจนมาถูกต้องครับต้องไปอย่างนั้นล่ะ หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ที่ดินของซักเกอร์เบิร์ก ที่ดินของซักเกอร์เบิร์ก ที่ดินของซักเกอร์เบิร์ก
แลนด์มาร์คค่ะ
เอ๋ยครับ โอ้ไม่ต้องรอเลย จ้ะแลนด์มาร์ค แปดพัน ต่อ สองพัน ครับ ที่ดินก็คือ land นะครับ
ค่ะ
ของซักเกอร์เบิร์กก็มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับ
ค่ะ
เจ้าของ Facebook นั่นเอง
ค่ะ
ก็แลนด์มาร์ค แปดพัน ต่อ สองพัน
นี่เบอร์สองดิฉันมาแรงนะคะเนี่ยเธอจะกดทุกข้อเลยนะคะเนี่ย
มามาแรงมาก มาแรงจริงๆทั้งเบอร์สองและเบอร์สามนะครับผม
กด จริงๆกดกันหลายคนแต่ว่าคนนี้เขาจะไวมาก
ใช่
อืม
แชมป์ของเรากดและตอบได้เท่ากับว่าเรายังมีสิทธิ์แบ่งเล่นเท่ากับว่าเราไปได้อีกสองข้อเท่ากับว่าเรามีโอกาสตีคืนกลับมาได้ครับ แบ่งเนาะ
แบ่ง
แบ่งครับผมมารวมกันเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์ห้าพี่โจ๊กนะฮะกดอีกแล้ว
มาอีกแล้ว โอกาสนี้เป็นของคุณโจ๊กอีกแล้วคุณโจ๊กคะหนึ่งพยางค์ตอบว่า
ง่ายครับ
มันง่ายขนาดนั้นใช่ไหมพี่
มันง่ายไหม
รับไปอีกหนึ่งพันครับ
โอ้เยี่ยมเลย และง่ายๆคุณวันนี้คุณรับดีน่าดิฉันไปกี่เซตคะเนี่ย สามแล้วเหรอไม่พอค่ะคุณตอบได้ดิฉันก็ต้องให้ดีน่านมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำสองเท่าเพิ่มอีกหนึ่งเซตจ้า
ภาพแรกคือภาพของเก้าอี้
ค่ะ
นะครับผมและภาพที่สองคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบไม่มีเก้าก็เป็น E แต่ภาพสุดท้ายเป็น
ค่ะ
C E C ผวนกลับ easy easy เป็นคำภาษาอังกฤษ แปลกลับมาเป็นไทยอีกทีเป็นพยางค์เดียวก็คือคำว่า
ง่าย
ง่าย
กว่าจะมา
กว่าจะมาได้แต่เขามา เขามาจริงๆสำหรับคุณโจ๊ก
ค่ะ
ทำให้เสียไปอีก สองพัน และพี่รี่ของเรา ก็ ต้องตามนั้นนะ หมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาสครับรวมกันเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับโอกาสสุดท้ายของพี่รี่ฮะ Davinci ขอ สามพยางค์ รหัสเสียงมา
ผ้าคาดหน้าอกผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ผ้าคาดหน้าอกผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ผ้าคาดหน้าอกผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
เบอร์สามค่ะ
ผ้าคาดหน้าอกผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ผ้าคาดหน้าอกผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
แชมป์ครับ
สบายนางค่ะ
สบายนาง นางเป็นแชมป์สมัยที่สิบสามเรียบร้อย สบายนางนะครับผม ผ้าคาดหน้าอกของผู้หญิงก็คือสบายนั่นเอง
สบาย
แถมเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ต้องเป็นนางแน่นอนไม่ใช่นางสาวรวมกันเป็นสบายนาง เอ๋ยครับแชมป์สมัยที่สิบสามสำเร็จพร้อมกับเงินสะสมไปอีก แปดพัน บาทครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่รี่ด้วยวันนี้กลับไปพร้อมกับเงินสติล หนึ่งพัน ครับ
ขอบคุณค่ะรี่ขอบคุณค่ะ
ไปอีก แปดพัน เป็น หนึ่งแสน สี่หมื่นแปดพัน แล้วสำหรับแชมป์สิบสามสมัยของเรา เหลือแค่เจ็ดสมัยเอง ไหวไหมฮะ
ไหวค่ะ
ไหวครับ นางนางสาวบอกว่าไหว
อ๋อแต่นางเนี่ยไม่ไหว
อ่า <laughs>
ล้อเล่นล้อเล่นคนนี้อาจจะไม่ไหวแต่เชื่อว่าที่เหลือไหวแน่ๆเพราะว่านะคะคือตอนนี้คึกคักตอนแรกจะมีเสียงฝั่งนี้ตบสติลบ่อยทางนี้ก็เริ่มมาเยอะแล้วแต่ตอนนี้จะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งไหนใครกันแน่ที่จะลงไปนะคะเราก็จะต้องแรนดอมค่ะ
อืม
เบอร์สี่นั่นเองนะคะโอ้โห อาการดีใจจนบรรยายไม่ถูกนี่คือความปลื้มปริ่มปลื้มตื้นตันใจใช่ไหมคะทำไมมีน้ำตาล่ะคะเนี่ย ตื้นตันใจนะเอาเอาไมค์ขึ้นมานิดนึงอ่ะแนะนำตัวสักหน่อยนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อเยลลี่นะคะ
เยลลี่
ค่ะ
เมื่อกี้รู้สึกตื้นตันใจขนาดไหน น้ำตาจะไหลเลยเนาะ
โหไหลไปแล้วค่ะ
ไหลไปแล้วด้วยเลยนะมันไหลอยู่ข้างในใช่ไหม
ไหลไปแล้วคือ โหลึกเลยอะ
ท่านลึกขนาดนี้ปิติขนาดนี้
สุดใจ
ปรบมือให้เธอกันเลยดีกว่าค่ะโชคดีค่ะ
เชิญน้องเยลลี่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เยลลี่ครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนานาชาติค่ะ
เรียนสาขาอะไรครับ
เศรษฐศาสตร์ธุรกิจค่ะ
โอ้โห แล้วเป็นแฟนคลับ Davinci ด้วย
ค่ะ
มีฝึกซ้อมก่อนที่จะมาแข่งขันที่ Davinci ไหมครับ
ก็ซ้อมบ้างค่ะ
ซ้อมบ้างวันนี้ได้กดหรือยัง
กดแล้วค่ะ แต่ว่ามาไม่ถึงค่ะ
ยากเนาะ ไปต่อครับเอ๋ยครับตอนนี้สิบสามสมัยแล้วตอนนี้ความความหวังที่ตั้งโจทย์ไว้ยี่สิบสมัยกลับมาหรือยังหรือว่ายังไปทีละสมัย
ทีละสมัยค่ะ
ไปทีละสมัยนะเอาอย่างนั้นดีกว่า เริ่มครับ Davinci ใส่ให้คนละ หนึ่งหมื่น ครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์ห้าค่ะคุณโจ๊กค่ะ
คุณโจ๊กกดอีกแล้วสิบวินาทีครับ เอ้ยครับ
พจน์อานนท์ค่ะ
พจน์อานนท์ถูกต้องครับ คุณพลคุณอาคุณนศนะฮะพลอานนท์ผวนกับพจน์อานนท์ขึ้นนำไปก่อนแล้วหมื่นสองพันต่อแปดพัน เยลลี่ครับ
ยังอยู่กับเราไหมลูก
ยังอยู่กับเราไหมครับ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะหนู
อยู่นะลูกนะ
ยังอยู่นะฮะ
หนูโอเคค่ะ
มันผ่านไปแล้วครับปล่อยมาเราเตรียมเราเตรียมรหัสใหม่ครับผม
มันผ่านไปแล้วค่ะ ได้
มี แปดพัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพัน
จัดไป
มารวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้าดึงกลับไปได้ก็จะกลับมาเสมอกันที่ หนึ่งหมื่น นะครับ รหัสต่อไปครับ Davinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
จออีตอ จออีตอ จออีตอ
เอ๋ยครับ
สะกดจิตค่ะ
สะกดจิต ถูกต้องครับผม จออีตอก็คือการสะกดสะกดคำว่าอะไรก็สะกดคำว่าจิตนั่นเอง หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน ครับ หายใจลึกๆครับเยลลี่ครับ หายใจลึกๆสู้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  หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อ หกพัน สู้เท่าไหร่ครับ
เอาหนึ่งพันก่อนก็ได้ค่ะ
หนึ่งพัน ก่อนเยี่ยมครับ หนึ่งพัน รวมกันอีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ครับตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์สามค่ะ
เยลลี่ครับ
พิลึก
ไม่ใช่ครับ แปดวินาที ทีมสตีลพี่เบอร์สามกดไว้แล้ว ถึงไหม
ได้ไหม ได้โอ้โหยินดีด้วยค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ตอบว่า
ถึง
จะตอบเหมือนน้องเขาค่ะพี่ลึก
อ้าว
ฮะ โอ
ซึ่ง้
น่าเสียดายไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับพี่
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีเงินสะสมสติลไปเท่าไหร่คะ
สามพันค่ะ
มีสามพัน บาทนะคะแต่ว่าโอ้ครั้งนี้
อ่าพี่อะไรครับ
พี่เชอรี่ค่ะ
พี่เชอรี่
พี่เชอรี่ขอเสียงปรบมือดังให้พี่เชอรี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมสนุกค่ะไม่เป็นไรค่ะ
น่าเสียดายมากคำว่าลึ กลับลออือ กลับลออือกอลอไม่เห็นอากาศบอ
อ่ะ
ลึกลับ Davinci ขอคืน สองพัน ครับผม
ลึกกลับ
ลึกลึกกลับสะกดใหม่
ลึกลับ
ลึกลับนั่นเอง
วิชาใหม่วิชาใหม่
ไม่เป็นไรนะครับเสียกลับมาแค่ สองพัน นะครับก็ยังเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน เมื่อกี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์ทั้งคู่ มีน้องเยลลี่ใช้นะครับแต่ว่าตอบผิดไม่เป็นไรสู้กันใหม่ครับอัตโนมัติคนละ สองพัน ตรงกลาง รวมเป็น สี่พัน และถ้าเกิดน้องเยลลี่ดึงกลับไปได้ จะกลับขึ้นมาที่
ไม่มีหรอ
เจ็ดพัน ต่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์รหัสเสียงมาครับ
คาดคะเนหัวขโมย
สองพยางค์ สอง พยางค์รหัสเสียงมาครับ
คาดคะเนหัวขโมย คาดคะเนหัวขโมย คาดคะเนหัวขโมย
ทีมสตีลเบอร์หนึ่งกดได้แล้วนะครับ
คาดคะเนหัว
เยลลี่ครับ
กระโจน
กระโจนถูกต้องครับ อ้าว ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ทำลายฝันเบอร์สี่ดิฉันมากเขากำลังเต้นกันสนุกเลยอะเยลลี่
ไม่เสียหน้าแล้วค่ะไม่เสียหน้าแล้ว
ไม่เสีย
หนูได้
อ่า
หน้าอะไร
ข้อหนึ่งโอเคแล้วหนูโอเคแล้วค่ะ
เธอกำลังทำให้ตัวแทนที่เธออดตอบนะเขาเต้นอย่างนี้เลยอะ
เฮ้ยเขาดีเขาแบบมันมันต้องถึงไม่ถึงแต่น้องเยลลี่เขาบอกมาทั้งทีไม่เสียหน้าแล้วเพราะฉันตอบได้แล้วมีใครเชียร์อยู่ที่บ้านบ้าง
แบบ ไม่น่าเลยแบบ โอ้
ก็ครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ
ครอบครัว
ใช่
นะครับเพื่อนๆก็แน่นอนน่าจะคอยเชียร์อยู่
ค่ะ
คาดคะเนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคือการกะนั่นเองครับเราจึงได้คำว่ากะเข้ามาส่วนหัวขโมยก็คือโจรเมื่อนำมาถอดรหัสสองพยางค์ก็จะได้คำว่ากระโจนนั่นเองครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันต่อเจ็ดพันสู้เท่าไหร่ครับแชมป์
สามพันค่ะ
สามพัน
นี่ไงบิวขึ้นซะด้วย
มา
อ่ะชอบใจ
รวมเป็น หกพัน ตรงกลาง หกพัน ตรงกลางนี้ถ้าน้องเยลลี่ได้กลับขึ้นนำเลย หนึ่งหมื่น ต่อ แปดพัน หกพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ครับ รหัสเสียงมาครับ
ชยาศิวัฒน์ทศกัณฐ์อรนภาศิวัฒน์ ชยาศิวัฒน์ทศกัณฐ์อรนภาศิวัฒน์ ชยาศิวัฒน์ทศกัณฐ์อรนภาศิวัฒน์
เบอร์ห้าคุณโจ๊กมาแล้วค่ะ
ชยาศิวัฒน์ทศกัณฐ์อรนภาศิวัฒน์ ชยาศิวัฒน์ทศกัณฐ์อรนภาศิวัฒน์
เยลลี่ครับ
ซี เอ็ม ซี ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
หนึ่งหมื่นต่อแปดพัน แชมป์ถึงขั้นหัวเราะ
คือแค่ฟังชื่อดิฉันยังยังยังฟังไม่หมดและจำไม่ได้เลยค่ะมีใครบ้าง
หัวเราะอะไร แต่คุณโจ๊กนี่เร็วมาก
ไวไวมากค่ะ
ชัยยาก็ เอ ศิวัตรก็ ซีทศกัณฐ์ก็ยอยักษ์ออนภาก็มอม้าศิวัตรก็
สี่
ซี อีกที
ค่ะ
อ่านทั้งหมดนะฮะเซียม ซี
สี่
โอ้โหเยลลี่นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว แต่ก็ได้ซะงั้นในขณะที่เอ๋ยยังขำอยู่เลยขำอะไรไหนเล่ามาสิ
ขำว่าตัวเองอยากเอากลับมาแต่ว่าให้เขาอะค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ประมาณนั้น
ไม่เป็นอย่างที่คิด
แชมป์ต้องสู้อีกรอบ เราตามเขาอยู่ สองพัน แล้วครับ สู้เท่าไหร่ครับ
สามพันค่ะ
สามพัน เหมือนเดิมปะ
มันจริงๆ
โอ้โห
หมู่บ้านสตรีว่า
สายเลือดแชมป์นี่สุดยอดจริงๆ
โอ้โห ฝั่งนี้ปรบมือดังมากรออย่าให้หลุดเลยทีเดียว
รออยากให้หลุดเลยทีเดียว หกพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รหัสสองพยางค์นี้คุณเอ๋ยจะสามารถถอดรหัสได้หรือไม่ หรือจะเสียทีให้กับคุณเยลลี่อีกครั้ง เรากลับมาติดตามผลของคู่นี้กันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับ